ဒီနေ့แชร์ရင်းလုပ်ပေးခြင်း ਨੇ အကြေาาာင်းအရလေးကတော့ဝัจကြလေးရဲ့နောက်ဆုံးမှာအမြင်မ်းပါလေးရှိတဲ့လည်းဆိုတဲ့စကားလုံးပဲဖြစ်ပါတယ်။ရှင်းရှင်းလင်းလင်းဖြစ်သွားအောင်လို့ဥပမာဝัจကြလေးတွေနဲ့ကြကြည့်အောင်နော်။ฉันจำอะไรไม่ได้เลยฉันงาจำไม่ได้มัมมีมม่บู อะไรเลยปา마ากูลปิโราบะอะไรเนี่ยเลยในตัวลายดอปามโลเดเบยาบะเนฉันจำอะไรไม่ได้เลยงาปามามะมีบูดูเดียวว่าจะลีกาโรฉันไม่เข้าใจเลยฉันงาไม่เข้าใจนามเลบูเลยสุราการ่ลงว่าลูบิาราบะฉันไม่เข้าใจเลยงาลงว้านามเลบู ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลยฉันงาจะไปตัวแม่เดี๋ยวนี้อะคุเลยเชชเชนลบิโราบะฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลยงาคูเชชเชนตัวแม่เลยกำหนดคืนหนังสือแล้วเลยกำหนดแล้วสุรากะยะโจนีโลลบิโอราบะตัมมาเชโจนลนีโิลบิโอจานาบะ คืนโซราการอบเปลี่ยนอาตาหนังสือโซราการอซาอุกุปเยลราบะเลยกำหนดคืนหนังสือแล้วซาโอเ,เปลี่ายาไมแยะจอเนบีห้องมืดเม็ดไปหมดเลยห้องโซราราอาคา มุดม so ็ดสุรากาดอเมาเมในดาลูเปียวราบะไปหมดเลยสุราการตะขันลงรูเปียวะนะบะหมดเลยสุรอกองลงตะคันเรเนียตะคู่ลงรูเปียวชนะบะห้องมุดเม็ดไปหมดเลยอาคารตะคันเรเมาเมในดาเบเขาเหนื่อยมาก เลนเรวเขาสุรากาตูเหนื่อยสุรากาเป็นปันนามากสุรากาก็อยั้นในญามาเลยโกโลโลต่งทาบาได้อะด้าจอมโหมโทเจ้าเอลุอเดิบไปนอเรวสุรากาก็ซอซ้อเอ่ยตวได้ค้าวเหนื่อยมากเลยนอเรวตุอยั้นเป็นปันโลซอซ้อเอ่ยตวได้ อากาศร้อนมากเลยอากาศสุรายาดิอูดุร้อนปูเรมากเลยอยแยมบเบลุปยาราบาอากาศร้อนมากเลยยาดิอุดุอยแยมปูราเบคนควรไปข้างหน้าเลยไปอีกตรงนั้นจะมีทางแยก คณควรไปสุรากาเต็นตัวเต็เนแน่ข้างหน้าอาชียบาโกเลยไปอีกเนเน,เน่ทวตวแยสตวตวเยต,ตรงนั้นอริมาจะมีทางแยกลางเควชิเลเมจะมีสุราชิลาเลเมทางแยกลังเควบาคุณควรไปข้างหน้าเลยไปอีกตรงนั้นจะมีทางแยกอาชียบาโกตวบาเนเนเ่ราสตวเยอริมาลางเควชิเลเมน้าวสออุปมาวาจากะเลยสุรากาดอ ท้ายนั่นแกมเยาไปมาชีเดเลยบีเน่เพียปาเลฉันอยากไปเที่ยวจังหวัดเลยสักครั้งฉันงาอยากไปเที่ยวทะเลแชนเนะจังหวัดเลยสุราาร์เลยบีเน่ลูปิอลาบ้าสักครั้งตะขาเล่าฉันอยากไปเที่ยวจังหวัดเลยสักครั้งงาตะขาเล่าดอเลยบีเน่กูตัวะเลแชนเนะ